อย่าพูดเดี๋ยวเขารู้ใครจบนะคะทุกคนเฉลยมันจะมีอะไรแรงกว่านี้แรงมากพี <S <S ่ฟ้าทำก่อนมันน้ำมันใสชุดๆเยะงไงนะไอเด็ดไอเด็ดไอเด็ดรู้ไหมคะใบหมนเลี้ยงพี่ฟ้าว่าไอเด็ดมันตัวเล็ก ไม่ีาไกดนอไม่ีอันหนึ่งที่ว่าพี่ฟ้าทำเหมือนมาโคดนไอ้น้องน้องชีสองรุ่งจักรทางปีกอกนะครับอันนี้นิ้วหนูนะเพราะว่าเล็บยาวใครตักละ แม่เข <c oughs> า,าไว้เล็บยามเพื่อนเพื่อนหนูนมันไม่คอนไงซิลี